ดาวกระจายมาแล้วมาพร้อมกับข่าวเด็ดดาวดังนะคะ ที่คุณผู้ชมรออยู่รออยู่ งั้นก็เริ่มข่าวแรกกันเลยกับข่าวนี้ค่ะ ย้ายไม่ย้ายไม่มีใครรู้ต้องไปถามเจ้าตัวพี่ป๋อย้ายไม่ย้ายคะ
หลังจากปิดปากเงียบอยู่นานในที่สุดบ่ายวันนี้ พระเอกเบอร์หนึ่งแห่งวิกหมอชิตป๋อณัฐวุฒิก็ออกมาเคลียร์ถึงประเด็น Hot Talk of the Town กับข่าวผละต้นสังกัดเดิมหลังหมดสัญญาในเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วโผไปเซ็นสัญญากับวิกพระรามสี่พร้อมโกยเงินเข้ากระเป๋าถึง สิบสอง ล้านบาทว่าไม่เป็นความจริง แต่ก็ยอมรับว่านี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตการทำงานเลยทีเดียวค่ะ
ยังไม่ย้ายครับยังไม่ย้ายครับยังไม่ย้าย
ยังไม่ย้ายยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ช่องเจ็ดอยู่ครับ
แล้วจะต่อสัญญาไหม
ต้องบอกไว้ก่อนว่าสัญญาณที่มีอยู่เนี่ยมันกลางปีนู้นนะครับกว่าจะหมดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ออกมาพูดด้วยนะฮะก็คือหลายคนก็เลยตีความไปต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เข้าไปคุยกับคุณแดงแล้วครับเรียบร้อยนะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่าผลการพูดคุยก็เป็นไปในทางที่ดีมากๆนะครับในส่วนตัวผมพอใจมากนะครับ
วันนี้คือยังไม่ย้ายแต่สิ้นสัญญาแล้ว อันนี้รอลุ้นอีกทีป่ะคะ
ต้องรอลุ้นอีกทีครับผมพูดตรงๆว่าย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมเข้าไปคุยไปกราบเรียนกับคุณแดงตรงๆว่าเราจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญามากกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันสำคัญมากจริงๆครับมันคงต้องใช้เวลาในเรื่องของการต่อหรือไม่ต่อ
แล้วสรุปว่าผล
ช่องสามมาจีบไหมครับ
ยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่มีมาจีบครับก็ถามว่ามันเป็นประเด็นที่ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเป็นประเด็นที่ทุกคนอยากรู้มากไปไหนทุกคนก็ก็อยากรู้แต่ว่ายังไม่มีติดต่อเข้ามา
แต่บอกว่าฟันไปแล้ว สิบสอง ล้านยังไงคะ
สิบสองล้านนะฮะ
ล้านยังไงคะพี่
คือสิบสองล้านเนี่ยถ้าผมจะบอกว่าถ้ามันเป็นจริงมันก็เยอะมากเลยนะครับแต่มันไม่เป็นความจริงครับ